สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ V Reporter Presented by the Base Condominium นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ รายการที่เราสองคนจะมาแนะนำเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้สำหรับคนแรกถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้สตูดิโอของเรา แล้วก็รวมไปถึงโค้ชทั้งหมดเนี่ยต้องตะลึง แล้วก็อึ้ง แล้วก็เคลิ้มไปกับเสียงของเธอบนเวทีครับ
คนที่เราสองคนพูดถึงนะครับ นั่นก็คือน้องกีตาร์ครับ สาวน้อยหุ่นบางที่นำเพลง LOVE ของ Nat King Cole มาร้องให้เราฟังกันไปฟังพร้อมๆกันครับ
ครับ
ชื่อกีตาร์นะคะพิรนันท์ชนพันธารักษ์ค่ะ อายุ 30 ค่ะ ตอนปตรีจบนิเทศจุฬาค่ะ ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่ศิลปากรค่ะ คณะดุริยางคศาสตร์ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ สายการบินหนึ่ง ตอนนี้ก็หาเลี้ยงชีพด้วยการร้องเพลง ตอนนี้ก็มีร้องที่โรงพยาบาลกรุงเทพอะค่ะ
L, it's for the way you look at me. O, it's for the only one
ทำไมถึงมาประกวด The Voice ก่อนหน้านี้ก็คือ เราทำงานมาหลายอย่าง พอถึงวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยากจะทำอะไรที่เรารักก็คือการร้องเพลง เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราทำไมไม่ลองจริงจังกับมันดูสักตั้งหนึ่ง
It's more than just a game.
การมา หาเวทีประกวดมันก็เป็นการวัดตัวเราเองด้วย แล้วก็หาโปรไฟล์ให้เราด้วย แล้วก็ทำให้เราได้เปรียบเทียบความสามารถตัวเองกับคนอื่นว่าเออเราควรจะทำอาชีพนี้ต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Was made for me and you.
นึกว่าเสียงอย่างนี้มีแต่ในหนังอะ
เหมือนเราดูหนังที่มีซาวด์แทร็กเป็นเพลง Jazz
สุดยอดเลย
แล้วก็ผสมบรอดเวย์นิด ๆ เหมือนคุณกำลังพาพวกเราเต้นรำกันอยู่
ที่เมื่อกี้เขาไม่หันกันมานี่คือพอผมหันมาแล้วผมแบบเฮ้ยอย่าเลย ขอกูเถอะ ผมสัญญาว่า จะโค้ชให้ดีที่สุดนะครับ ฟังแล้วเปรี้ยไปทั้งตัวเลย ขอต้อนรับสู่ทีมโจยบอยนะครับ
ฟ้าเป็นยังไงบ้างกีตาร์ตื่นเต้นบ้างไหมครับ
ต้าเหรอ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ดูไม่ออกเลยแม้แต่น้อยว่าตื่นเต้นอยู่บนเวทีดูแบบ
แล้วแอปไว้อะค่ะ
เฮ้ยแต่แอปได้เนียนมากนะครับดูแบบร้องแล้วแบบว่ามีความสุขอยู่บนเวทีพี่โจหันมาเร็วมาก
โอ้ พี่โจหันมาเร็วมากแล้วก็แบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าต้าแอบหวังว่าอยากจะให้พี่โจโค้ชให้อยู่แล้วค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆต้าเป็นคนร้องชอบร้องเพลงแจ๊สใช่ไหมคะทีนี้แจ๊สเนี่ยมันสำคัญที่จังหวะ
ใช่ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยพี่โจเขาจะเป็นเพลงพวกแนวแรปไปใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะเน้นเรื่องของจังหวะค่อนข้างเยอะ
อ่า อื
ซึ่งเรารู้สึกว่าพี่โจเขาทำอะไรได้เยอะแล้วแบบ
ม
เราก็อยากที่จะมีประสบการณ์ในตรงนั้นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับน่าจะไปด้วยกันได้ดี
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ